ได้ทุกประเทศ สี่ มัลธัสไม่ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้ในเรื่องการวางแผนครอบครัวซึ่งได้มีขึ้นในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าทฤษฎีจะมีจุดอ่อนอยู่หลายประการ แต่ก็เป็นที่ยอมรับว่าทฤษฎีบุกเบิกที่น่าให้นักวิชาการอื่นๆหันมาสนใจในเรื่องประชากรมากขึ้น และเป็นทฤษฎีแม่บทที่ก่อให้เกิดทฤษฎีประชากรอื่นๆ ตามมาอีกหลายทฤษฎี สาม ทฤษฎีด้านวัฒนธรรม เป็นทฤษฎีที่อาศัยวัฒนธรรมและสังคมเป็นมูลฐานในการอธิบายการจำกัดอัตราการเกิด กล่าวคือการจำกัดอัตราการเกิดอยู่ในความคิดทางด้านจิตใจมากกว่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ เช่น สรุปได้สรุปแนวความคิดของเขาว่าบุคคลที่ต้องการจะเลื่อนฐานะทางสังคมหรือต้องการหาชื่อเสียงเกียรติยศควรอยู่เป็นโสดไม่ควรแต่งงาน เบนโซโนกล่าวว่าการเกิดจะลดหรือเพิ่มขึ้นอยู่จิตใจเป็นสำคัญ บุคคลชั้นสูงมีบุตรน้อยกว่าพวกกรรมกร เพราะมีวิธีพักผ่อนหย่อนใจได้มากกว่า สแตมเบิร์กให้เหตุผลว่าชนชั้นสูงมีบุตรน้อยเพราะต้องการสร้างความเจริญมั่นคงมั่งคั่งให้กับครอบครัวและสังคม จุดอ่อนทางทฤษฎีด้านวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมมีความหมายกว้างขวาง ยากที่จะหาขอบเขตแน่นอน สี่ ทฤษฎีทางด้านชีววิทยา กลุ่มนี้มีความคิดเห็นขัดแย้งกับมัลธัส เช่นเดียวกับกลุ่มทฤษฎีทางด้านวัฒนธรรม นักทฤษฎีกลุ่มนี้มีอยู่หลายด้านด้วยกัน เช่น ซาเดลได้ตั้งกฎเกี่ยวกับประชากรไว้สองข้อในหนังสือ The Law The Law of Population เช่น หนึ่ง ภาวะเจริญพันธุ์ผันแปรเป็นปฏิภาคกับความหนาแน่นของประชากร สอง อันตรายและอัตราเกิดจะผันแปรตามกัน กล่าวคือถ้าพื้นที่ใดมีอัตราสูงก็จะมีอัตราเกิดสูง และถ้าที่ใดมีอัตราเกิดต่ำก็จะมีอัตราตายต่ำ ดูเบลเดได้ทำการทดลองกับพืช แล้วนำมาสรุปแนวความคิดไว้ว่า คนรวยจะมีบุตรน้อยเพราะมีความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์มั่งคั่ง ส่วนคนจนมีบุตรมากเพราะมีความที่ขาดแคลน คอสโตได้ทำการทดลองอาหารประเภทโปรตีนกับม้าและหมูของพวกเขาพบว่า ถ้าให้อาหารแก่สัตว์จนอ้วนแล้วจะเป็นหมันแต่ปล่อยให้อดอยากพอสมควร อัตราแพร่พันธุ์จะสูงขึ้นในขณะเดียวกัน สเปนเซอร์ได้ตั้งกฎเกี่ยวกับประชากรพอสรุปว่า อัตราการเพิ่มทวีของมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งการดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของตน ห้า ทฤษฎีประชากรทางด้านคณิตศาสตร์ คูเจเรสได้พยายามใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์มาคำนวณหาอัตราเพิ่มประชากรต่อมา เวอร์ฮูเซตได้เสนอว่าเส้นกราฟรูปโค้งกลับเหมือนตัวเอสเหยียด สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพิ่มประชากรได้ กล่าวคือในช่วงแรกประชากรจะเพิ่มอย่างช้าๆ หลังจากนั้นจะมีการเพิ่มอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งอัตราเพิ่มประชากรจะลดลงเข้าสู่ระดับคงที่ ในเวลาต่อมา เพียร์และเลสได้ทำการทดลองของสัตว์ เช่น แมลงวันกินผลไม้ เห็ดรา ไก่ฟ้า และสรุปว่าเมื่อมีภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น อัตราเพิ่มประชากรจะสูงขึ้น ต่อมาอัตราเพิ่ม